และวันหนึ่งถึงวันที่ทุกอย่างมีที่สิ้นสุดมีการจับกลุ่มสินค้าในเน็ตต่างๆต้องบอกว่าเป็นสินค้าที่ฟลุ๊ครีวิวไปเกินครึ่งเราเสียใจมากๆเราเสียใจมากแต่เราก็ไม่คิดอะไรเพราะเราได้เงิน สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีนะคะขอขอบคุณก่อนเลยขอบคุณ 900,000 Subscriber นะคะทุกคนขอบคุณทุกคนมากๆเลยจริงๆแบบที่ทำแบบให้ฟลุ๊คแบบคือกล้าพูดเลยนะว่าแบบทำให้มีวันนี้อะไรเงี้ยเพราะว่าแบบใครก็ตามที่เคยแวะเวียนผ่านมาดูหรือมากดติดตามคลิปนึงแล้วจะไม่ดูอีกเลยหรืออะไรก็ตามที่แบบมีส่วนเกี่ยวข้องเป็น1วิวหรือ1เม้นต์หรือแบบอะไรเงี้ยในช่องของฟลุ๊คต้องขอบคุณมากคือมันเกินสิ่งที่แบบเราไม่เคยคาดหวังเดี๋ยวก่อนจะอารัมภบทขอเล่าแบบว่าขอบคุณก่อนที่แบบมี 900,000 sub คือที่ทำ YouTube เพราะว่าเรามีปัญหามาทาง Facebook เราเลยแบบอยากทำ YouTube อยากลองแต่งหน้าอยากสอนแต่งหน้าอยากแบบทำสิ่งที่ตัวเองชอบอะไรเงี้ยไม่ได้เคยคิดเลยว่าแบบคนจะแบบมาชอบแบบเพศอะไรก็ไม่รู้ด้วยซ้ำจะกระเทยหรือจะเป็นเกย์หรือจะเป็นผู้ชายหรือว่าจะเป็นอะไรเพศอะไรก็ไม่รู้ไว้หนวดแต่แต่งหญิงไว้ผมยาวหรืออะไรก็ตามอ่ะซึ่งฟลุ๊คก็ไม่เคยบอกตัวเองว่าฟลุ๊คเป็นอะไรแต่ก็ใช้ตัวเองว่ากระเทยคืออย่างที่บอกว่าไม่คิดว่าจะมีหลายๆคนมาแบบติดตามเราแบบชอบการแต่งหน้าของเราชอบชุดที่เราใส่ชอบการเที่ยวชอบไลฟ์สไตล์ของเราชอบอะไรที่เป็นเรามากขนาดนี้ถึงใน 900,000 sub นะไม่ใช่ 900,000 คนที่แบบชอบแต่จำนวน Account หรือจำนวน user ที่แบบปกติตามแบบ 900,000 sub ฟลุ๊คเชื่อมันก็มีเยอะเหมือนกันใน 900,000 ที่แบบชอบฟลุ๊คจริงๆแล้วติดตามเราจริงๆอะไรหลายๆอย่างมันยากมากเลยสำหรับตอนฟลุ๊คแรกๆที่ฟลุ๊คทำอะเรารู้อยู่แล้วว่าคนคงไม่เข้าใจคนคงแบบไม่ได้แบบจะมาดูเราแต่งหน้าอยู่แล้วเพราะเขาต้องดูผู้หญิงเหมือนกันแต่ที่ทำเพราะว่าตัวเองชอบแต่งหน้าชอบที่ตัวเองแบบเคยแต่งหน้าผิดแล้วอยากจะบอกต่อว่าผิดเพราะอะไรเป็นยังไงอะไรยังไงแบบที่ตัวเองเคยเจอมาประสบการณ์ของตัวเองอะไรเงี้ยจนแบบวันนี้ทุกคนแบบ 900,000 sub แล้วแบบทุกคนชอบแต่งหน้าแบบอะไรหลายอย่างแบบมีคนบอกว่าฟลุ๊คเป็นตัวอย่างให้ใครหลายคนอะไรเงี้ยก็แบบดีใจมากแล้วก็แบบมันภูมิใจมากที่แบบมาถึงแบบ 900,000 sub แล้วในเวลา2ปีก็ดีใจนะคะทุกคนดีใจมากๆเลยแล้วแบบมันแบบมีความสุขอ่ะมันมีความสุขมากๆก็เลยว่าวันนี้นะคะฉลอง 900,000 sub ฟลุ๊คก็จะมาเล่าเรื่องที่แบบทั้งหมดตั้งแต่ฟลุ๊ครู้จักโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยฟลุ๊คเข้ามาในโซเชียลยังไงและอยู่ในโซเชียลมากี่ปีทำอะไรมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวฟลุ๊คจะเล่าให้ฟังเริ่มเลยเดี๋ยวจะช้านะคะก็ต้องเท้าความไปก่อนว่าแบบฟลุ๊คเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่แบบชอบถ่ายรูปมากๆก็คือเป็นผู้ชายที่แบบชอบถ่ายรูปคือต้องบอกว่าคือผู้ชายอยู่ตั้งแต่ม.2 ชอบถ่ายรูปม.3 อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบมันเป็นม.3 ที่แบบช่วงแบบเทอม2เราก็แบบมีโทรศัพท์ดีขึ้นนิดนึงที่แบบถ่ายรูปได้แล้วก็รู้จักน้องข้างบ้านชื่อน้องนัทกับน้องเบสเขามี iPad ซึ่งฟลุ๊คไม่ได้มีอะไรที่เป็น iPhone เลย iPad เลยอะไรเงี้ยเขามี iPad ก็มีโปรแกรม Social Cam Camera 360อะไรเงี้ยแล้วเราอ่ะเป็นช่วงที่แบบตอนนั้นโซเชียลแบบฟลุ๊คไม่รู้ว่ามันมานานหรือยังอ่ะแต่แบบฟลุ๊คก็เล่นเฟซมาผู้ติดตามไม่มีหรอกก็แบบคนไลค์รูปแบบ40-50 คนที่เป็นเพื่อนในโรงเรียนอะไรเงี้ยม.3 นะแล้วก็แบบเป็นคนชอบถ่ายรูปชอบแต่งตัวแบบแต่งตัวเท่าที่มีอ่ะบ้านจนนะพูดตรงว่าบ้านจนเลยพ่อเป็นทหารก็จริงแต่พ่อเป็นลูกจ้างประจำแต่ว่าจนพ่อกู้ทุกอย่างเงินพ่อเหลือแค่หลักร้อยก็แบบเก็บเงินได้ต่ออาทิตย์นึงเลยไปซื้อกางเกงบ้าง100เดินสวนจตุจักรอะไรเงี้ยแล้วก็ชอบแต่งตัวชอบถ่ายรูปเป็นเด็กผู้ชายคนนึงคือช่วงนั้นนะมันเป็นกลุ่มของแบบฟลุ๊คอยู่บางเขนนะบ้านฟลุ๊คอยู่กรุงเทพเขตบางเขนธนิยมสงเคราะห์เป็นช่วงที่แบบเล่นเฟซปุ๊บก็หาตั้งชื่อเฟซหรือชื่อเฟซเขาจะไม่ใช้ชื่อจริงนามสกุลนึกออกไหมอย่างฟลุ๊คกะล่อนนี่แหละฟลุ๊คจะชื่อฟลุ๊คกะล่อนอย่างอีฟ้าชื่อบัฟฟาโลโนอาเพื่อนฟลุ๊คชื่อเนมชื่อเฟซว่าบุษบาไฮเฮอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นชื่อที่แปลกมากฟลุ๊คไม่รู้ว่าของฟลุ๊คมันเรียกว่ากลุ่มอะไรและไม่รู้ว่าคนในเมืองเขาแบบเป็นยังไงกันนะแบบแต่ว่ากลุ่มนักเรียนหรือกลุ่มที่คนรู้จักแถวละแวกฟลุ๊คโรงเรียนต่างๆเขาตั้งชื่อประมาณนี้กันแล้วแบบมันก็เป็นแบบเทรนที่แบบไม่ตั้งชื่อตัวเองมีการจีบกันเวลาไปงานแบบลอยกระทงวันเวียนเทียนอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็จะเดินไปเพื่อแบบไปเจอกันว่าต่างโรงเรียนว่าแบบอุ้ยคนนี้ใครอ๋อนั่นสมมติสมหญิงอันนั้นจำปาอันนั้นอะไรอย่างเงี้ยคือแบบทุกคนจะจำชื่อเฟซแปลกๆของทุกคนได้แต่ไม่รู้ชื่อเล่นนะแต่รู้เป็นชื่อแบบชื่อเฟซของฟลุ๊คคือฟลุ๊คกะล่อนคือเป็นแบบนั้นนะทุกคนตอนยุคของฟลุ๊คอะแล้วก็จะมีการไล่ฟันตีกันหลังโรงเรียนฟลุ๊คเคยโดนฟันใหม่ที่ทุกคนรู้เคยเล่าไปแล้วก็แบบเป็นช่วงยุคนั้นแล้วฟลุ๊คก็ชอบถ่ายรูปฟลุ๊คก็ดู Socialcam ดูเรื่อยเปื่อยลองหัดเล่นแล้วก็ชอบถ่ายรูปผ่านคาเมรา360สีสุนทรีสีอะไรสมัยก่อนอะไรเงี้ยนะคนไลค์รูปก็เหมือนเยอะขึ้นเยอะขึ้นก็แปลกใจแบบเป็นหลักร้อยหลัก200หลัก300แล้วฟลุ๊คก็เล่น Socialcam อยู่แล้วก็แบบเล่น Socialcam แบบ อะไรเงี้ยแล้วดูตอนนั้นน่ะทุกคนดังหมดที่แบบเป็นแบบเน็ตไอดอลอยู่แล้วอะพี่ชิดเคพี่ออฟฟี่ยาเมคอัพพี่เซย่าพี่ชอยพี่โบกี้เขาจะเน้นร้องเพลงพี่ปอมอ๋องพี่เก่งบอยเบนจี้หลายๆคนที่เป็นเน็ตไอดอลสมัย Socialcam แต่ต้องบอกก่อนฟลุ๊คไม่ได้อยู่ในยุค Socialcam ไม่ถึงไม่ได้เป็นเน็ตไอดอล Socialcam แต่เล่น Socialcam บ้างแล้วก็ Socialcam มาลง Facebook อะไรเงี้ยซึ่งต้องบอกว่าฟลุ๊คเนี่ยอยู่ในยุคของ Facebook แบบต้นๆเพราะว่าตอนที่คลิปแรกของฟลุ๊คดังเนี่ยลงใน Facebook คือคลิปกวางขาวคือตอนนั้นน่ะพวกเน็ตไอดอลที่แบบที่ฟลุ๊คกล่าวไปเมื่อกี้ที่เขาเล่น Socialcam อ่ะเขามี Facebook กันนะแต่ไม่มีใครขยับขยายเข้ามาใน Facebook เป็นหลักเป็นแหล่งก็คือเหมือนแค่ไว้ลงรูปไว้เพราะเขาจะแบบมีรีวิวคือผ่าน Socialcam เราก็ดูแค่ Socialcam ผ่านไปจนฟลุ๊คก็คือแบบมีผู้ติดตามเยอะขึ้นขึ้นหลัก 40,000 80,000 100,000อะไรอย่างเงี้ย Socialcam ถูกปิดฟลุ๊คเข้ามาเกือบปีแล้วนะฟลุ๊คขอไม่ไล่แบบเป็นอายุแล้วกันนะแต่ว่าฟลุ๊คก็อยู่ในโซเชียลมาเกือบ8ปีจะเล่าเป็นแบบเป็นไทม์ไลน์แทนแล้วกันแบบว่าฟลุ๊คก็อยู่มามันแบบสักระยะหนึ่งอะ Socialcam ถูกปิดทุกคน move มาใน Facebook หมดเลยพี่ออฟฟี่ทุกอะไรย้ายมาตั้งหลักปักฐานเพื่อจะทำรีวิวใน Facebook กันหมดซึ่งขอพูดตรงๆแบบไม่ได้มั่นหน้าหรือมั่นใจฟลุ๊คคือยุคแรกของ Facebook เลยที่มีคนกดไลค์รูปหลักแสนใช่ค่ะฟลุ๊คกะล่อนตอนนั้นชื่อกะล่อนอะไรยังไงก่อนกะล่อนอะไรยังไงก็มาเป็นฟลุ๊คกะล่อนม.3 ปิดเทอมรูปฟลุ๊คไลค์รูป 100,000 100,000 180,000 อยู่ยุคแรกเลยแต่ว่าถามว่าใครมี Facebook ก่อนก็เป็นพวกพี่เนี่ยแล้วพี่ออฟฟี่อะไรเขามี Facebook กันมาก่อนแล้วแต่ว่ายุคที่แบบคนจำว่าเนี่ยเน็ตไอดอลใน Facebook คนไลค์รูปฟลุ๊คมั่นใจว่าน่าจะเป็นทางฟลุ๊คมากกว่าเพราะว่าเท่าที่ฟลุ๊คจำได้ว่าตอนที่ฟลุ๊คไลค์รูปแบบขึ้นหลักหมื่น 30,000 40,000อะพี่ออฟฟี่คือไลค์รูปแบบยังเป็นหลักแบบ 8,000 7,000 8,000 อะไรอย่างเงี้ยอยู่ไม่ได้มั่นหน้านะแต่แบบฟลุ๊คจำความได้แบบนี้ ก็คือตอนนั้นอยู่มาแบบมันม.4 ก็ปีกว่าละเข้ามาปีกว่าแล้วในโซเชียลใน Facebook โซเชียลถูกปิดไม่มีใครกู้อะไรได้เพราะถูกปิดมาทำ Facebook ก็มีรีวิวแรกจำชื่อแบรนด์ได้เลยขอพูดชื่อแฟนลี่มิว1รูป500 บาทจำได้เป็นครีม sleeping mask ของพี่มิวหรือมิวจำไม่ได้เป็นน้องหรือพี่ตอนนี้เขาก็ยังอยู่นะรีวิวครีมเยอะมากรูปละ500 500 500ทั้งที่ตัวเองเลยรูปแบบเยอะมากแล้วนะแบบเกือบหมื่นแล้วอะตอนนั้นอะแล้วก็พอไลค์10,000ก็คือเราก็แบบตื่นเต้นกับการแบบได้รับรีวิวสินค้ามากแบบแต่บอกตรงๆว่ามันคือการหลอกลวงเราคือเด็กจนอะแล้วแบบแค่ถ่ายรูปแบบ500 บาทเฮ้ยไม่ต้องขอแม่นั่นคือจุดเริ่มต้นของการไม่ขอเงินแม่อุ๊ยอุ๊ย เราย้อนกลับไปย้อนกลับไปย้อนไป ฟลุ๊คทำงานประจำก่อนคือก็มีชื่อเสียงแล้วคนรู้จักแล้วคลิปกวางขาวอะไรแล้วออกมาแล้วอะไรเงี้ยฟลุ๊คไปทำร้านอาหารที่รามอินทรา21รายได้วันละ150ทิปแยกนะคะทิปคนต่อคนทำได้มา 2-3 เดือนก็ออกแล้วก็ไปทำโรงงานที่เป็นโรงงานแบบของดอยคำฟลุ๊คแพ็คอะไรเงี้ยคือรถ10 ล้อคือรถแบบไปส่งตามห้างอะไรเงี้ยนั่นทำมาก่อนเลยเงินเดือนเยอะนะคะ15 วัน 6-7 พันทำมาหลายเดือนอยู่ Facebook ฟลุ๊คถูกปิดตอนนั้นอะถูกปิดแบบถาวรไม่รู้ทำไมก็เลยแบบไม่มีงานใช่ไม่มีงานเลยอุ้ยทุกคนเริ่มงงไหมเดี๋ยวก่อนคือพอฟลุ๊คดังใช่ไหม Facebook ถูกปิดฟลุ๊คออกจากโรงเรียนด้วยเป็นช่วงม.4 ออกจากโรงเรียนเพราะเรียนไม่จบฟลุ๊คออกจากโรงเรียนนมจเรียนนมจนะม.4 แล้วก็แบบออกมาหางานทำประจำมาพ่อยังไม่เสียแต่ว่าดังมาแล้วแล้วก็เฟซถูกปิดไปแล้วนะเราก็ไม่มี Facebook แล้วเราก็มาหางานทำประจำเพราะว่าต้องช่วยครอบครัวอะไรเงี้ยทำงานประจำเงินเดือนออกมาให้แม่ 5,000 ให้แม่ 5,000 อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็แก้ไปแก้มาจนเฟซกลับมากู้ได้ผู้ติดตาม 40,000 กว่านั้นนะดีใจมากแล้วก็ไม่นานมากพ่อก็เสียนะฮะพ่อก็เสียแล้วก็พอหลังบวชเสร็จออกมาทุกอย่างก็แบบมันดีขึ้นพอฟลุ๊คบวชออกมาปุ๊บอะก็มีงานมีรีวิวอะไรเข้าเฟซบุ๊กเราจะใช้ได้แล้วไงเราก็แบบมีคนรู้จักมีอะไรแบบอยู่แล้วด้วยแล้วพอเรากลับมาโพสเฟซอะคนยิ่งไลค์แบบตุ้ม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 อะไรอย่างเงี้ยฟลุ๊คก็มารับงานรีวิวแบบ500 800 500มีเซ็นสัญญาแบบหลักพันเลยแบบไม่รู้ก็รับไม่หมดขอให้ได้เงินไว้ก่อนอะแล้วก็มีการออกทีวีเพราะว่าตอนนั้นมันรวมตัวแบบใส่จี้เอยเอยใดๆอะไรเงี้ยต้องบอกว่าฟลุ๊คกับใส่จี้เนี่ยคือยุคแรกๆของ Facebook เลยที่แบบมีคนกดไลค์รูปแบบเยอะๆแบบ 60,000 70,000 80,000 อะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็แบบอยู่ในโซเชียลมาก็อย่างที่พูดมันคือการหลอกลวงคือแบบเขาจ่ายเงินปุ๊บเราก็ถ่ายรูปคู่แล้วก็ลงแคปชั่นอะไรก็เราไม่สนใจหรอกว่าคนอ่านจะยังไงขอแค่แบบเราได้เงินต้องพูดแต่ว่าไม่เคยใช้ครีมเลยใน Facebook ไม่เคยใช้เลยเราก็ลงแค่แบบเพราะเราจะเอาเงินแค่นั้นมาคิดได้แล้วเสียใจนะบอกให้เสียใจเหมือนกันแล้วก็ทำใส่จี้มาแล้วก็เหมือนมีการแต่งหางนิดนึงก็เลยแยกกันใส่จี้ดังมากพูดตรงๆใส่จี้ดังมากทำเพจวันเดียวคนกดไลค์เป็นแสนนะฮะคลิปอะไรมาก็แบบคนดูเป็นล้านออกรายการออกทีวีเยอะมากจนแบบผู้อยู่ในกรมทหารนะแบบพ่อเสียยังอยู่ได้อีกปี2ปีอะไรเงี้ยโอ้ชาวบ้านก็แบบอุ้ยลุยตุ๊กลุยแม่ฟูจะตุ๊กนะลุยตุ๊กอุ้ยลุยตุ๊กมันดังแล้วมันออกทีวีลุยตุ๊กอะไรอย่างเงี้ยฟลุ๊คก็แบบภูมิใจแล้วก็ต้องออกจากบ้านแล้วก็ต้องออกเพราะว่าแบบหมดวาระและที่แบบครบรอบที่แบบพ่อเสียได้2ปีเลยเราก็ต้องออกจากบ้านแล้วก็ไม่ได้เล่าตอนที่แบบอยู่พวกคอนโดที่ไปเรียนม.รังสิตเลยนะก็เป็นช่วงที่อยู่ในโซเชียลกันแล้วฟลุ๊คก็ย้ายมาอยู่ที่นนทบุรีก็อยู่ในโซเชียลมาตลอดจนแบบช่วงที่แบบก่อนจะอยู่นนทบุรีก็มีช่วงที่แบบดังมากๆก็คือต้องบอกดังแต่ไม่ได้บอกดังในทางไหนนะแต่ว่าดังมากๆทุกคนฟลุ๊คอาจจะเล่าแบบสลับไปสลับมานิดนึงเพราะมันฟลุ๊คงงก็แบบลองแบบฟังๆให้เข้าใจก็เป็นช่วงที่แบบเลิกกับมันนะคะช่วงเดือนมีนาใช่มีนาเมษายนเลิกกับมันเราก็เต้นปิกาจู ขายเสื้อเงี้ยนขายเสื้อแบบคัน9นิ้วอะไรเงี้ยอยากทำอยากหาเงินอะไรเงี้ยก็แบบทำก็โดนด่าเลยเพราะตอนผู้ติดตามก็เยอะแล้วก็แบบมีกระแสแบบโจมตีเยอะมากว่าแบบเป็นเน็ตไอดอลแต่ทำอะไรแบบนี้อะไรเงี้ยก็คือดังมากๆแต่ในทางที่ลบนะคะดังมากๆแต่ในทางที่แบบไม่ดีเลยพูดตรงว่าดังจริงๆนะคลิปปิกาจูคนดูแบบ4 5 6 ล้านนะช่วงปิกาจูดังใหม่ๆอ่ะก็เป็นแบบทำรีวิวมาตลอดคือแบบก็รีวิวทุกอย่างทุกอย่างมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยนี่คือชีวิตที่อยู่ในโซเชียลนะครับในแบบระยะเวลาตอนนี้ 3-4 ปีละฟลุ๊คหยิบสินค้ามาบอกให้ไม่ต่ำกว่าแบบ1,000 ตัวเพราะฟลุ๊คผ่านมาหมดช่วงรีวิวแรกคือกล้องฟุงฟิงเริ่มจากกล้องฟุงฟิงก่อนพูดราคาได้แต่ก่อนฟลุ๊คคลิปละ 30,000 พูดราคาได้เลยจากกล้องฟุงฟิงเป็นแบบเป็นคลิปนะเป็นคลิปกล้องฟุงฟิงฟุงฟิงแบบธรรมดาเป็นฟุงฟิงดีขึ้นฟุงฟิงก็อยู่แบบ 2-3 ปีนะฟุงฟิงอะเอาง่าย1เดือนมี30 วันฟลุ๊คมีลงคิวงานอะ28 ถึง 29 วันฟลุ๊คจะเว้นไว้วันหนึ่งไว้แบบไม่ถ่ายคลิปแบบจะไปเล่นไปหาอะไรกินไปเที่ยวอะไรเงี้ยเดือนหนึ่งฟลุ๊คมีสินค้าตีละ20 ตัวต่อเดือน20 ตัวอย่างต่ำต่อเดือน20 ตัวไปแบบนั้นมาประมาณปี 2 ปีก็ทำรีวิวมาเรื่อยๆอย่างที่ทุกคนเห็นก็ทำรีวิวแบบแต่งหน้าลอยทำรีวิวแบบไร้สาระที่แบบไม่คิดอะไรเป็นไหนแล้วที่แบบแค่วันอยากดังเป็นวันก็ถ่ายปิกาจูถ่ายโป๊ถ่ายเปลือยถ่ายแบบเห็นหลอยเห็นหลุยอะไรเงี้ยแบบขอแค่ยอดไลค์เยอะอะไรอย่างเพราะว่าลูกค้าจ้างแค่นั้นยอดงานเงินยังไม่ได้เล่าว่าตอนที่แบบผู้ทำงานได้แบบเกือบปีอะปีแรกที่เข้ามาโซเชียลอะพ่อเสียแล้วนะอะไรแล้วนะแบบทำรับรีวิวเต็มๆอะฟลุ๊คมีเงินเก็บ 1,200,000 บาทประมาณ4 เดือน 1,200,000 บาทนะคะใน4 เดือนตอนนั้น18นะตอน18แล้วก็ซื้อรถให้แม่เลย 850,000นะคะแบบเพราะบ้านฟลุ๊คไม่มีรถเนี่ยรถแบบที่มีมันเก่ามากๆแล้วก็แบบซื้อให้แม่เลย 850,000 วันเกิดแม่นะคะก็เหลือเงินเก็บประมาณ 200,000 กว่าบาทอะไรเงี้ยก็ประทังมาเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะตอนนั้นงานรีวิวฟลุ๊คเยอะมากที่พูดไม่ได้บอกว่าทุกคนต้องไปไหนแล้วมันจะสบายไม่ใช่ไงพูดให้ฟังว่าแบบมันก็คงเป็นหนึ่งเป็นดวงแล้วเพราะบางคนแก้ผ้าให้ตายทำอะไรมันก็ไม่ได้แบบไปไหนอะคือเหมือนแบบมันก็คงเป็นดวงของเราและตอนนั้นฟลุ๊คเริ่มมาจากการเป็นผู้ชายที่แบบชอบทำคลิปตลกมันเลยไล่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 ระดับมาเรื่อยอะจนแบบเปิดตัวเป็นเกมคบมันนู่นนั่นจนเลิกกับมันแล้วมันทำตัวอุบาทใส่เสื้อจนโดนด่าคนก็รู้จักมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นจนเคยโดนแบบสร้างกระทู้แบบว่าให้คนมาลงนามว่าแบบใครจะบล็อกเราหรือโกนหนวดเราอะไรแบบคนก็ลงแบบเกือบแสนคนแล้วคนบล็อกเราไม่มีใครบล็อกได้แล้วเพราะมันจำนวนจำกัดแบบเต็มแล้วอะไรเงี้ยก็เคยติดแฮชแท็กทวิตเตอร์โลกด้วยนะคะฟลุ๊คกะล่อนนี่แหละอันดับหนึ่งในไทยติดสักพักหนึ่งอะเราก็แบบโดนด่าแบบเละเชะเมะแบบแต่เราเป็นคนไม่อ่านคอมเมนต์อะไรเงี้ยเราก็จะแบบไม่ได้รู้ว่าแต่รู้แหละว่าด่าแต่ไม่ได้อ่านแบบเจาะลึกอะไรขนาดนั้นก็แบบคือถ้าฟลุ๊คอยู่มาก็คือโดนต้องพูดว่าโดนด่ามาตลอดเลยไอปี2ปีแรกก็คือยังแบบ feel แมนๆอยู่ผู้ชายแต่แบบไอ้นั้นมาก็คือแบบเป็นเน็ตตลอดล่าเป็นเน็ตที่แบบต่ำเป็นเน็ตที่แบบสกปรกเป็นเน็ตที่แบบแย่มากๆก็ต้องยอมรับว่ามันจริงนะคะถ้าเราย้อนกลับไปดูมันก็จริงแต่ฟลุ๊คก็ไม่มองว่ามันเป็นสิ่งที่พลาดนะฟลุ๊คมองว่ามันคือครูมันคือบทเรียนมันคือสิ่งที่หล่อหลอมให้เรามาเป็นแบบวันนี้ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็แค่อยากเล่าให้ฟังว่าแบบในโซเชียลฟลุ๊คทำอะไรมาบ้างก็กว่าจะมาทำรีวิวก็คือเคยทำงานประจำมาก่อนพยายามหาเงินทุกอย่างเท่าที่ทำได้เพราะว่าต้องช่วยแม่พ่อไม่อยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็มา รีวิวก็คือรีวิวมาตลอด4ปี5ปีและวันหนึ่งถึงวันที่ทุกอย่างมีที่สิ้นสุด Facebook มีการจับกลุ่มสินค้าในเน็ตต่างๆใน Facebook ที่คนรู้เพราะว่ามันดังมากๆและต้องบอกว่าเป็นสินค้าที่ฟลุ๊ครีวิวไปเกินครึ่งเราเสียใจมากๆเราเสียใจมากเอางี้เราเคยรีวิวยาลดน้ำหนักตัวนึงแล้วเราให้น้องเรากินน้องซีเบอร์สมองเบอร์เห็นนู่นเห็นหลายคนเลยคือเรายังตกใจเองว่าเฮ้ยเรารีวิวไปอ่ะค่ะน้องเรากินเองแบบเราแค่มันลองกินอ่ะมันยังขาดเนี้ยแล้วคนที่ซื้อไปจะอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ไม่คิดอะไรเพราะเราได้เงินจนมีการถูกจับถูกสินค้าปลอมนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแบบโรงงานไม่มีจะดูเนี่ยฟลุ๊คก็โดนคืนงานคืนเงินไปหลายล้านจริงๆมันแค่แบบไม่เยอะมากแต่แบบเหมือนเราแบบยอมที่แบบไม่เป็นไรกูยอมเหลือเงินไม่เยอะเท่าไหร่ตอนนั้นก็ถือว่ามีเงินต้องออกมีเงินเลยสำหรับเด็กอายุ20คนนี้ถือว่ามีเงินที่จะทำอะไรก็ได้อยู่ตอนนั้นก็คืนเงินคืนงานสัญญาทุกอย่างที่เคยเซ็นกับเจ้าไหนก็ตามที่แบบไม่ใช่ว่าบางเจ้าก็แบบปลอดภัยเนี่ยแต่แบบเราแบบรู้สึกว่าสินค้าใน Facebook อ่ะคนคงตีตราไปแล้วว่าแบบมันไม่ดีมันนู่นมันนี่มันโนเนมอะไรเงี้ยงั้นเราเริ่มใหม่ได้ไหมเราคุยกับมันตลอดว่าแบบเราเริ่มใหม่กันไหมเราไปหาช่องทางใหม่ที่เราจะทำรีวิวเพราะว่าในเมื่อมันเป็นเราคนติดตามเราเยอะมากๆอ่ะเชื่อว่าคนต้องเข้าใจเราแล้วยอมรับในความเป็นเราเราทำอะไรคนน่าจะติดตามอะไรเงี้ยเราก็ยอมคืนเงินที่แบบต้องคืนอยู่แล้วนะบางเจ้าที่สินค้าโดนจับเราต้องคืนเงินเขาที่เราค้างไม่ได้ลงรูปเขาอยู่หรือในสัญญาอะไรเงี้ยเราคืนเงินหมด7หลักละกันอุ้ยโดนภาษีไหมเนี่ยแต่ตอนนี้เคลียร์เรียบร้อยนะคะก็7หลักค่ะทุกคนก็นั้นก็เหลือเงินอยู่สักก้อนใหญ่ๆก้อนหนึ่งไว้ตั้งตัวก็มาทำ YouTube ก็คือเมื่อ2ปีที่แล้วก็คือเมษาที่แล้วไม่ใช่เมษาเมษาอีกเมษาหนึ่งนั่นคือช่วงแรกที่ทำ YouTube เลยก็คือตั้งใจไปทำคลิปแต่งหน้าทำคลิปแต่งหน้าทำคลิปแต่งหน้าเพราะว่าคือตัวตนเราทำ vlog ไปโรงเรียนแบบคือทำไม่เป็นก็คือทำ vlog 50-60 นาทีอะคลิปชั่วโมงนึงอะแบบตัดไม่เป็นก็แบบเอามาหมดเลยแบบตั้งแต่ตื่นยันไปโรงเรียนกลับจากโรงเรียนทำอะไรเงี้ยเอาหมดทุกอย่างก็นั่นแหละแบบก็เริ่มทำ YouTube มาเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราหนีจาก Facebook ดีกว่า Facebook มีไว้ลงรูปแล้วกันเราไม่รับรีวิวแล้วเรามาทำ YouTube ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเริ่มที่จะแบบอยากมีสินค้ารีวิวเป็นแบบเครื่องสำอางเพราะว่าเราเลยอยากทำ YouTube เพราะว่าเราชอบแต่งหน้าคิดว่าสินค้าเป็นเครื่องสำอางเนี่ยน่าจะแบบมันน่าจะออมากกว่าก็มาทำ YouTube เริ่มต้นด้วยการไม่รู้ไม่มีอุปกรณ์อะไรทั้งสิ้นเพราะแต่ก่อนเราทำ Facebook เราไม่ต้องใช้ไฟเราตั้งฟุงฟิงฟุงฟิงมันสว่างอยู่แล้วก็คือฟุงฟิงคือจบเนอะปะเราก็มาทำ YouTube แล้วก็เริ่มซื้อกล้องลงทุนเป็น 300,000 เหมือนกันซื้อกล้องซื้อไฟซื้อฉากซื้อทุกอย่างซื้อเลนส์ซื้ออะไรทุกอย่างมาเริ่มทำแต่งหน้าก็โบโบเบเบ้ทำมาทำมาคนไม่ดู10,000 5,000 10,000 4,000อะไรคนก็แบบแต่เราท้อไหมเราไม่ได้คาดหวังอยู่แล้วว่าแบบมันต้องไงเราคิดว่าคนใน Facebook ติดตามเราเป็นล้านอะทำไมเราทำ YouTube คนจะไม่ติดตามค่ะคนไม่ได้มาติดตามนะคะทุกอย่างเราเริ่มใหม่จาก YouTube เพราะว่า target มันคนละ target กันซึ่งเวลาคนมาติดตามเขาต้องดูผลงานเราก่อนไม่ใช่แบบอุ้ยฟลุ๊คกะล่อนกดติดตามฟลุ๊คกะล่อนกดติดตามไม่ใช่เพราะตอนนั้นฟลุ๊คต้องบอกว่าฟลุ๊คแย่มามากๆอะช่วงนั้นก็ยังแย่อยู่อะไรเงี้ยแย่แล้วถึงมาทำ YouTube พอมาทำ YouTube อะคนที่เห็นตัวตนเราจริงๆก็แบบได้เห็นเราพูดได้เห็นเราแสดงสีหน้าได้เห็นเราการกระทำเพราะใน Facebook อะคลิปคือละครรูปคือโป๊เปลือยตามเทศกาลต่างๆวาเลนไทน์สงกรานต์นู่นนี่นั่นโป๊เปลือยคนไม่รู้ว่าตัวจริงเราแรงหรือไม่แรงยังไงพอเรามาทำ YouTube อะเราได้อัดคลิปพูดสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับโลกคนมีหนวดอะไรเงี้ยอุ้ยฟลุ๊คกะล่อนตัวจริงปะเนี่ยทำไมฟลุ๊คกะล่อนเป็นอย่างงี้คนก็เมนกันแบบว่าเฮ้ยตอนแรกไม่กล้ากดมาดู กลัวจะอุบาทกลัวจะอะไรเงี้ยพอเปิดใจดูแบบเฮ้ยมันอีกคนนึงนี่ล่ะอะไรเงี้ย fake เปล่าปลอมเปล่าฟลุ๊คก็ต้องทนแบบเรื่องนี้มาสักพักหนึ่งเพราะว่าแบบจริง ๆ แล้วเราเป็นคนที่ขี้อายเป็นคนที่แบบพูดไม่เก่งเลยกับทุกคนจะพูดเก่งกับกล้องแบบอยู่คนเดียวเราทำได้แต่แบบอยู่กับคนอื่นเราก็พูดไม่เก่งอยู่กับมันแล้วพูดได้อยู่กับคนอื่นที่แบบไม่สนิทหรือไม่อ่ะหรือคนที่เป็นรุ่นพี่กว่าจะพูดไม่เก่งพูดไม่ได้เลยทำให้คนเห็นแบบว่าเฮ้ยฟลุ๊คกะล่อนจริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้มีอะไรนี่หว่าที่เขาทำคือด้วยเหตุผลอะไรก็ตามอ่ะมันก็ไม่ได้ดีแต่มาเปิดใจดู YouTube คนก็ดูเยอะขึ้นเยอะขึ้นเป็นหลักหมื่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 นจนประมาณมาคลิปเยอะสุดคือคลิปสงกรานต์ที่แฟนแต่งหน้าให้เมื่อสงกรานต์ปีที่แล้วนะฮะก็แบบคนก็ดูเริ่มเยอะมาเริ่มเยอะแล้วก็จับจุดว่าคนชอบแต่งหน้าแบบนี้คนชอบให้เล่นกับแฟนฟลุ๊คก็แบบมาจนมา2ปีนี้และวันนี้ก็ 900,000 sub นะคะขอบคุณมากๆไม่รู้ฟลุ๊คเล่าละเอียดไหมอ่ะแต่ว่าจะบอกว่าฟลุ๊คทำรีวิวมาหมดแล้วอ่ะ7ปีเกือบ8ปีอะและขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกคนไม่ว่าจะแบบในช่วงไหนของฟลุ๊คยุคไหนของฟลุ๊คก็แล้วแต่ขอบคุณที่ทำให้ชื่อฟลุ๊คกะล่อนไม่เคยหายไปจากโซเชียลเลยขอบคุณจริงคือแบบฟลุ๊คกลัวทุกคนจะเตือนฟลุ๊คตลอดว่าเรามีวันดังเรามีวันดับอะไรเงี้ยให้รีบกอบโกยรีบเลยฟลุ๊คกลัวมาตั้งแต่วันแรกที่ฟลุ๊ครู้ว่าฟลุ๊คมีชื่อเสียงแบบมีคนติดตามไปไหนมีคนขอถ่ายรูปเงี้ยอย่าพเยอะอย่าอะไรเพราะว่าเรามีดังได้เราก็ดับได้ฟลุ๊คกลัววันที่ฟลุ๊คต้องหมดชื่อหมดเสียงไปแบบกลัวมากตอนนั้นเป็นเด็กนะแบบกลัวมากแบบจนกระทั่งโดนด่าเลยก็กลัวแบบวันนึงเราจะดับถ้าเรากลับมาเราต้องแบบไม่มีคนติดตามเราอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ทุกวันนี้ฟลุ๊คแบบโตขึ้นแล้วแบบได้แบบเปลี่ยนตัวเองได้แบบหาตัวเองเจอว่าเราคืออะไรทำอะไรอย่างเงี้ยและทำให้ชื่อของฟลุ๊คกะล่อนอะเมื่อ7ปี8ปีที่แล้วตั้งแต่ม.3 จนตอนนี้ฟลุ๊คอายุ23 22เนี่ยชื่อฟลุ๊คกะล่อนทุกคนก็ยังจำได้และรู้จักไม่ได้มั่นนะเว้ยแต่แบบหมายถึงว่าแบบก็พูดตามความเป็นจริงว่าแบบคำว่าฟลุ๊คกะล่อนอะก็อ๋ออะไม่นึกได้แบบแต่ก็อ๋อว่าแบบเคยเต้นปิกาจูเคยทำอะไรแบบเหี้ยๆแต่แบบทุกวันนี้เราเปลี่ยนไปแล้วเราแบบเราดีใจมากที่แบบทุกวันนี้เรายังไม่หายไปไหนจากวงการโซเชียลอะเราเคยถูกเรียกว่าเน็ตไอดอลมากๆเราเคยดีใจจนเราเคยรู้สึกแย่กับคำนี้จนเราถูกเรียกว่า beauty blogger YouTuber หรือ influencer หรือตอนนี้ถูกเรียกว่านางแบบบ้างเฮ้ยมันดีใจมันแบบใครจะเป็นได้บ้างทั้งเน็ตไอดอลแบบดีเน็ตไอดอลแบบแย่เน็ตไอดอลอุบาท beauty blogger YouTuber นางแบบไม่ได้มั่นนะเว้ยแต่แบบฟลุ๊คแบบดีใจที่แบบที่ทุกคนอะที่ทุกคนที่กำลังดูตรงเนี้ยทำให้ฟลุ๊คมีตรงนี้อะจะคอมเมนต์ที่แย่ๆหรือก็ตามในอดีตอะมันคือแรงผลักดันให้แบบฟลุ๊คโตขึ้นแล้วเก่งขึ้นแล้วพยายามจะลบคำสบประมาทพวกนั้นออกไปอะนึกออกปะเฮ้ยแบบฟลุ๊คกะล่อนค่ะทุกคนแบบดีใจมากแล้วนี่ก็น่าจะเป็นเรื่องราวทั้งหมดเท่าที่ฟลุ๊คจำความได้แล้วก็เล่าได้นะคะว่าฟลุ๊คอยู่ในวงการโซเชียลมา8ปีนานมากๆสำหรับฟลุ๊คคือนานมากๆไม่คิดเหมือนว่าตัวเองจะทำงานตรงนี้ได้ถึงทุกวันนี้แล้วก็คิดว่าจะอยู่ยังอยากอยู่ต่อไปนะคะสัญญาว่าจะทำผลงานออกมาทำผลิตงานออกมาให้ดีที่สุดจะพยายามแต่งหน้าที่แบบดีขึ้นมีเทคนิคใหม่ๆขึ้นไม่ใช่แต่งหน้าซ้ำเดิมเดิมเดิมจำเจไม่แน่นอนจะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยจะไม่หยุดอยู่กับที่แน่นอนสัญญาเกี่ยวใกล้กันขอบคุณทุกคนนะคะที่ดูคลิปนี้แล้วก็ไม่รู้คลิปนี้ทุกคนได้อะไรไปบ้างหรือไม่ได้อะไรหรือว่าแค่ฟังสนุกก็ฟุตบอลพูดไม่เก่งเรียงความไม่ถูกเล่าเรื่องไม่เข้าใจเลยแต่แบบอยากให้ทุกคนเข้าใจว่าสิ่งที่ฟลุ๊คเล่าคือ แค่อยากแบบขอบคุณ 900,000 sub เลยอยากเล่าว่ากว่าจะเป็น 900,000 sub อะฟลุ๊คอะไรมาก่อนเพราะฉะนั้นอะโฟกัสกับสิ่งที่ตัวเองทำอยู่ตอนนั้นที่ฟลุ๊คทำงานประจำอะเสิร์ฟเหล้าเสิร์ฟอาหารทำแพ็คกล่องส่งของตามห้างฟลุ๊คก็ไม่รู้ว่าวันหนึ่งฟลุ๊คจะมาอยู่ใน YouTube จะมาทำนั่งแต่งหน้าแบบนี้เราก็ไม่รู้เหมือนชีวิตเรามันพาไปเองอะเหมือนฟ้าเขาลิขิตไว้แล้วว่าเราต้องเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยเราก็แบบไม่ได้เชื่อหรอกนะแต่แบบมันก็ไปของมันเองเรื่อยๆอะเพราะฉะนั้นเราโฟกัสกับสิ่งที่ตัวเองทำก่อนคือทุกคนมีความฝันได้อะแต่แค่ฟลุ๊คแค่บอกว่าฟลุ๊คตอนนั้นฟลุ๊คไม่ได้ฝันว่าฟลุ๊คจะเป็นอะไรแค่แบบอยากมีเงินเดือนเยอะก็พอแล้วมันก็จับพลัดจับผลูมาแบบได้แต่งหน้าได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ใครที่มีฝันอยู่ก็ทำตามฝันนะแต่ว่าโฟกัสกับสิ่งที่เราทำอยู่ก่อนนะฮะถึงเวลาจริงๆแล้วอะฟลุ๊คเชื่อว่าทำสิ่งที่ตัวเองรักอะยังไงก็ประสบความสำเร็จมันไม่ฝืนตัวเองยังไงก็ประสบความสำเร็จทำสิ่งตัวเองชอบไม่ใช่ว่าเห็นคนนี้แต่งหน้าแล้วรวยเราแต่งหน้าบ้างเราทำสิ่งตัวเองชอบนะครับมันก็จะไปได้ดีไปแบบสุดทางถ้าเราแบบไม่ได้ชอบแต่งหน้าเราชอบทำผมแต่แบบเห็นคนแต่งหน้าแล้วไปไกลกว่าถ้าทำแต่งหน้ามันก็ฝืนตัวเองอยู่ดีเราทำสิ่งตัวเองชอบมันจะไปได้ไกลกว่าแล้วก็ประสบความสำเร็จขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จกับที่ตัวเองฝันไว้นะคะทุกคนกับเด็กทุกคนกับน้องๆทุกคนเลยขอให้น้องๆประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานหรือในทุกอย่างที่ตัวเองฝันไว้อะไรอย่างเงี้ยขอบคุณนะคะเราจะมาทะยานสู่1 ล้าน sub ไปด้วยกันนะคะทุกคนดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะจะได้แบบไป1 ล้าน sub กันแล้วก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กระดิ่งเก่งๆมั่นใจให้น้องฟลุ๊คด้วยนะคะสำหรับวันนี้ฟลุ๊คก็ขอตัวไปอาบน้ำล้างหน้านอนแล้วนะคะทุกคนไปแล้วนะคะบ๊ายบายรักนะคะขอบคุณทุกคนมากๆที่แบบทำให้ฟลุ๊คมีวันนี้แล้วก็ขอบคุณค่ะ